大家好，我是พี่ไม้ วันนี้เราจะมาเรียนรู้今天我们要来学习ผู้หญิงคนสวย เราต้องเรียกเขายังไง ชมเขายังไง ผู้ชายคนหล่อ ต้องบอกว่ายังไง เรียกว่ายังไงในภาษาจีนนะครับ เรามาดูกัน เริ่มผู้หญิงก่อนนะครับ ผู้หญิงถ้าเราชมว่าเขาสวย น่ารัก เซ็กซี่ ดูดี เราต้องพูดว่า漂亮美丽ก็คือสวยนะครับ可爱ก็คือน่ารัก可爱คือน่ารักนะครับ性感性感性感คือเซ็กซี่นะครับ正点这个女孩很正点ก็คือ正点รวมทั้งหมดเลยครับ ทั้งสวย ทั้งดูดี ทั้งเซ็กซี่ พูดได้หมด คืออธิบายได้หมดเลย正点นะครับ คนสวยเราเรียกว่า美女美女ก็คือผู้หญิงคนสวยนะครับล่าเม่ล่าเม่ก็คือผู้หญิงที่ฮอตเซ็กซี่นะครับเลี่ยงเม่เลี่ยงเม่เลี่ยงเม่ก็คือผู้หญิงที่ดูดี ดูน่ารัก ดูสวย พูดคำนี้ได้หมดเลย หรือคำที่ตอนนี้คนที่เขาใช้กันเยอะที่สุด นิยมมากที่สุดในออนไลน์ เด็กวัยรุ่นเขาใช้กันหมดก็คือ女神女神ทุกคนน่าจะรู้นะครับ คือเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ หนังซีรีส์จีนเขาทำออกมา ที่เป็นเทพเจ้า แล้วก็มีนางเอกแบบสวยๆ ที่เป็นปีศาจจิ้งจกเก้าหางที่เป็นเซียน หรือเป็นเทพเจ้านะครับ ที่แบบสวยๆอ่ะ คือมีเอาง่ายๆคือเขาเรียกว่า女神神ก็คือเทพเจ้า女ก็คือผู้หญิงก็คือเทพเจ้าผู้หญิง ที่เป็นนางเอกที่เป็นผู้หญิงความฝันของผู้ชายอ่ะ เป็นผู้หญิงที่ในความฝันของผู้ชายที่ทุกผู้ชายทุกคนที่เขาอยากได้อะครับ เขาเรียกว่า女神你是我的女神ก็คือคนเป็นผู้หญิงในความฝันของผมนะครับ โอเค ทีนี้เราถึงตาผู้ชายแล้วนะครับ ผู้ชายมีไม่มาก ผู้ชายคือ帅帅ก็คือหล่อ handsome นะครับ คู่ก็คือเท่นะครับ ก็มีคำที่มาเรียกผู้ชายก็คือ帅哥帅哥ก็คือผู้ชายที่หน้าตาดีหล่อนะครับ หรือ เลี่ยงจ่ายเลี่ยงจ่ายก็เป็นผู้ชายที่ดูดี ดูน่ารัก ดูหล่อนะครับก็คือใช้ว่าเลี่ยงจ่ายก็คือเอาง่ายๆก็คือเป็นผู้ชายที่ดูดีเนาะ ก็ อีกคำหนึ่งก็คือเหมือน女神แต่เป็น男神男神ก็คือเป็นพระเอกในเรื่อง นะครับ เป็นเทพเจ้าพระเอกในเรื่องซีรีส์จีน ที่แบบหล่อๆแบบเป็นสุภาพบุรุษเป็นแบบทั้งหล่อทั้งนิสัยดี ทั้ง ที่คือ ตัวรองทุกคนที่มาชอบมาแย่งกันนะครับก็คือหนานเฉินเป็นผู้ชายในความฝันของผู้หญิงทุกคนเขาเรียกว่าหนานเฉิน我是你的男神แบบนี้นะฮะโอเคแล้วเรามา พูดว่าผู้ชายคนนี้โหหล่อมากหล่อเวอร์เขาจะบอกว่า这个男的帅呆了这个男的帅呆了คือ ผู้ชายคนนี้หล่อเวอร์หล่อจนเราแบบตาเบลอ คือแบบหล่อสุดๆเลยอะหรือว่า这个男的酷毙了酷毙了คือ โหเท่สุดๆเท่จนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับ นะครับ โอเค ถ้าเราเจอผู้หญิงสวยๆผู้ชายหล่อๆทีนี้เรารู้แล้วใช่ไหมว่าเราตรง ชมเขายังไง บอกเขายังไงนะครับ โอเคนะวันนี้เราพอแค่นี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบคลิปผม อย่าลืมให้กำลังใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วก็ใส่คอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับว่าอยากให้ผมสอนอะไรอยากให้ผมบอกอะไรนะครับ ผมยินดีที่ให้ คำถาม ทุกคนนะครับ บ๊ายบายครับแล้วเจอกันคลิปหน้า再见บ๊ายบาย。